นึกถึงสมุนไพร นึกถึงตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง ตำรับไพรหลวง สไนเปอร์ มากิลูทีน ย่าเย็น ดีวา ยาริดสีดวงทวารเพชรสังฆาต และกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีไม่มีน้ำตาล
เตรียมพร้อมเอาฮอดผ้าห่มมานำติแม่ เออพี่น้องตลาดไส้เตรียมพร้อมเอาฮอดผ้าห่มเอาฮอดหมอนมานำ ลำพานอาตองลาตามของโบราณบุรี ดังมาวีวีน้องระพีที่ผู้ยอดรวย สาวสีเมืองใหม่น้ำตาไหล ลงแก้มย้วยย้วยบอนผู้ เด้อ ขอบคุณคุณแม่แม่ทุกทุกท่านเด้อจ้าเด้อที่ลูกเอ่ยเอ่ยซื้อบ่ได้เบิดจำหน้าได้คิดซื้อบ่ออกคุณแม่นี้คุณแม่ออคุณแม่โอดพี่น้องขอบคุณของฝากของตอนจ้า เอารอบนี้ก่อนสิฟังผลงานเพลงต่อไปค่ะขออนุญาตทักทายญาติพี่น้องในรูปแบบหมอลำกรอดประยุกต์สียาวๆจากหน่อยสะก่อนจ้า มาเมื่อนี้มายุรีดาวกระจาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมหมอลำธีรวัตรครับผม
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
ครับมื้อนี้หมอลำดีหมอลำดังธีรวัตรหอมจันทร์ครับเอาสมุนไพรดีๆมาฝากพี่ต่อน้องครับสำหรับพี่น้องที่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพครับ ว่าสิเป็นปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดแอวกระดูกทับเส้น
ครับ ยังอีกครับบัดนี้
เบาหวาน
เบาหวานความดัน
ความดันอืม
ตำรับไผ่หลวงครับตำรับไผ่หลวงฝากพี่ฝากน้องไว้เนี่ยก็แล้วกันครับพี่น้องทางบ้านเฮาก็แล้วกันครับ
ค่ะ
ปวดแข้งปวดขา
ปวดแข้งปวดขา ปวดหลังปวดแอว
ยังอีกก็ ปวดหลังปวดเอว
กระดูกทับเส้น
กระดูกทับเส้น
อันนี้นอนบ่หลับก็ยังกินแล้วก็ยังนอนหลับ
นอนบ่หลับกินแล้วนอนหลับ
แม่น
ปาดที่โธ
รักษาสุขภาพ
เบาหวานสำคัญ
แม่น
ความดัน
ความดันเบาหวาน
สำหรับพี่น้องที่กินยาหลายๆครับใส่ใส่ตัวนี้ครับ
มันเป็นสมุนไพร
ครับตำรับไผ่หลวงตำรับไผ่หลวงสมุนไพรดีๆจากธีรวัตรหอมจันทร์กันแล้วกันนะครับขอบพระคุณหลายๆครับพี่น้องครับพอกันไหมเด้อครับธีรวัตรหอมจันทร์ครับ
ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
พร้อมด้วยศักดิ์ชัยน้อยดาวเหนือทีมงานอาจารย์นักดนตรีเวทีและเครื่องเสียงบุญมีสาวมหาสารคามพร้อมด้วยทีมงานเสริมทีวี พี เอส ไอ เก้าเจ็ดนำศิลปะวัฒนธรรมภาคพื้นอีสานของเฮานะคะแพร่ภาพสดสู่สายหูสายตาญาติพี่น้องทั่วโลกเนาะค่ะเนาะมาเมื่อนี้บ่มีแนวใดปากพ่อปากแม่ป้าลูกสาวขอบคุณค่ะมีแต่เสียงลองเสียงล่ำนะคะขอบคุณเต้นคุณเข่าคุณนามทีมงานคณะเจ้าภาพเด้อ ขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณลูกสาวคนสวยทีมงานชุมพวงเอาฟอนสาวฟอน อาลานีสาปฏิขเป็นพี่น้องพวกพี่น้องพวกพี่น้องปญาลุงตาพวกพี่น้องป้าญาลุงตาผู้นั้นเดิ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 นละเดินที่มาฟังลำตำส่งลุงป้าโชคดีเนาะจะได้มาเห็นหน้าพระราชตากสิได้มาห่วมปวดความหัวกะแม่นจังพ่อจังพ่อเห็นหน้าโคกละหมายความว่ากะหน้ายาทุกสันทกเอาสารคอยอยู่สบายสุขเป็นจังไหนอันสัทธาอันสัตตบ่มีโลกทุกห้าทุกก็สบายและดีถวนแล้วสวนทำหัวหัวปีดีบอทำหัวหัวปีดีบอบอกพ่อแม่ผิดนะสบายพ่อพ่อลูกมุงพ่อห้าก็เป็นพ่อใหม่พ่อพ่อใหม่ไม่เบี้ยไม่ย่างตาอันไหนเด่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 นเนอสิลักผู้ของมาสอดกินนางร้อนเด้อแม่นหักไม้หางไม้พวกไตเทียมไปออสแลงลงได้สบายบ่ยุนดีในที่นี้สิมีผู้หรือยังอะไรที่นี้สิมีคู่หรือยานักเด้อเมไปแถวเลียงลายนั่งเล่ใส่กระป๋องทุ่งถามว่าจะไหนคนจะสบายดีกว่าสยังป่านไหนนอสิแต่งรับสู่รับสู่กินเองโหโปงหรือเด้อพี่สิบัวแต่อยู่ว่าได้โยงก้มศกหัวอกบ่ท่านโตก็เป็นลงใจแม่นรอดยังไหนยศไปเขามาใหม่ทางหน้าหาเป็นแบบใหม่ ทางหน้าหาเป็นแบบไม่สิจังสันบ่ลองเบาว่าดูอีกับท่านเด้อเมนผู้รู้ว่าผู้รู้มีเกียรติศักดินาท่านอาจารย์ก็เป็นคุณครูคุณครูผู้คนในพ่อผู้ผมตำตาว่าทำงานมันแก่ละเงินนั้นบ่มารอแม่นเลือนละขึ้นเด้อกันตะเวขึ้นเลือนละอีกับน้องมาเด้อเป็นพวกพละพวกพวกพละเป็นโสดทั้งหลายยะสบายดีแต่สภาพชนดีโลดพวกคนทอสารากันเท่าแก่พวกโอ้น่าสารากันเท่าแก่เป็นจังไหนเอขันคุณพ่อเป็นจังไหนเอขันคุณแม่ขันคนแม่กันละไม่เลี้ยงหมดเดี๋ยวบอนนอนเตอพัฒนาอีกับเด็กก็เด้อเป็นน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นเด็กน้อยนั่นขอเสียงเด็กน้อยนะเด็กน้อย เอาเด็กน้อยทั้งนี้มาห้องแห้งก็โมแถ เด็กหญิงตายตัวนั้น อีก้าวเด็กก็ได้เป็นน้อยนั่นเด็กได้นั่นคือผู้ใหญ่หน้าคนวัดเดอเมียสดินเออีเออีละมโอโยไทยเดสมัยซาเสื้อไม่เหลียไปยัวอีกับท่านเดอเป็นคนหนุ่มมาตยมสีหารูดาจุตมัยนั่นนั่นเหลวกันแล้วเป็นไส้ลายไส้ลายอัศวิตตาบานเนหาเงินเดินละเม่นหาเงินหาเงินจะกระเดละสู่วันโนพ่อเขาละเดือปละเขียนอ่านอักโนมาละเด้อเป็นพม่าพร้อมพระพร้อมจำให้สู่คนจำฉันไว้ผู้ซื้อมายุรีจำฉันไว้ผู้ซื้อมายุรีและมารีปันเล็กแต่ว่าฟังไหนเอาไปนั่งหน้าสารคามฉันเมียข้างหน้าบรบือฉันแม่ข้างหน้าบรบือฉันแม่บ้านป่าเลยไปเมไปเวชาน อันทีมงานคุณพี่เจ้าภาพคุณพี่อำนวยคุณพี่จะไปฮอดบ้านฮอดซอง เออกันขึ้นบ้านไม่เราจังสีเอิญเด้อเด้อ ไปบางหันว่าได้เตรียมพร้อมเพราะปันไหนได้ไปนั่งยุบพื้นปูนปุ่น ขอบพระคุณนะคะทีมงานคณะเจ้าภาพสุโขสุคนเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่ เมื่อนี้มายุรีดาวกระจายคุณพ่อหัวจักเสือเสียงแรงน้ำกันดี เขาอำเภอชุมพวงเขาอำเภอลำปลายมาศแต่แต่อายุยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ปีพนะหัวจักดี เดี๋ยวนี้ก็ยี่สิบสี่ก็เอาหลายย่านมันเท่า อ่ะขอบพระคุณค่ะ ลำบดีปานใดดอกเด้อแต่หากว่าพ่อฟังใดมาเมื่อนี้ขอกำลังแรงอกแรงใจจากญาติพี่น้องให้กำลังใจลูกเต่าพร้อมโดยทีมงานตกกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อเจ้าภาพเก่าเจ้าภาพใหม่เจ้าภาพในอนาคตเนาะแม่เนาะ เอาละฮะเนี่ยพวกอำมาแล้วเด็กมาแล้วดึกมาแล้วพวกเด็กมาแล้วเด็กมาแล้วกอดไม่มาแถมเด็กมาแล้วกอดไม่มาแถมมาตะเดิมจากมาท่าทั้งไปพร้อมคอยท่าซ้อมมาเด้อเห็นไปหนาไปหน้าเด็กมาให้กันละไปหน้าเด็กมาให้กันละพี่มันเจ้าเจ้าสาวเก่าใส่ควันตกบอลบอลกะให้ปลากาให้ปลาเต็ดน้ำลำดุลเอาไว้พันได้ละเป็นหัวใจหัวใจละสุกละเบิดบาทพวกกันลำนี่ก็มีมาหลายท่าลำนี่มีมาหลายท่าปัจจุบันโลโซลำไก่ใส่กล่องพวกพี่ดอกกระบ้ามอนมาเซลพวกพี่ดอกกระบ้ามอนมาเซลพวกเอวเรือขาพวกเอวเรือขาพวกเอวเรือขากระท่าทางเอาไปพร้อมพร้อมหรือว่ามาเซินส่วนมาหอนหรือว่ามาเชิญชวนมาหอนอิ้วนั่นโลกเกินยืนก่อนใส่เลยแม่ถ้ากันได้ถงอย่างน้อมาว่างไว้สักวันละฟอนสองมือเด้อ ขอบพระคุณพี่สาวคนสวยนะจ๊ะทุกท่าน เอา แม่นผู้ถือถาดบักฮุ้งมั่งหันวัน กินเบิร์ดละตีใหญ่ โอตี โอ้ยมันกระจืดตอนโทรศัพท์หมอลำสีลงไปนะ ฮะ มันบ่แซ่บเว้ย คือตีตอนหนาเล่าคักแน่แท้ ขอบคุณขอบคุณกำลังแรงอกแรงใจทุกๆท่านนะคะ อย่าเฉยทุกคนอย่าหนีชะอย่าเฉยทุกคนอย่าหนีแฟนหมอลำนี่มารับอยู่ทำไมเต้นกันละให้มันถึงใจเด้อเต้นกันละให้มันถึงใจกะโลกเขาแม่กะกะเต้นได้ทุกคนละนั่งโดนละเขาว่าหนักดักนั่งโดนละเขาว่าหนักดักถ้าลกขึ้นยาถ้ารกขึ้นยาถ้ารกขึ้นยาเขาว่าหนักคอ พี่น้องน้องดูอย่านางโดนนะแม่เด้อเพิ่นเอิ้นว่าคนหนักดากเด้อ อาพี่น้องตาจมเจ้าภาพเอาคุณศักดิ์ชัยมาจังได โอ้ยอดยุคผู้ลังคน นั่งดวละเขาว่านักดานั่งดวละเขาว่านักดาข้าร้องขึ้นยาแต่ร้องขึ้นยาแต่ร้องขึ้นยาก็เขาว่านักของจูตื่นเต้นปะปะเสียงกองชาจูตื่นเต้นปะปะเสียงกองไม่ต้องลาปะปะเสียงกองเสียงอภิ ฉันมารินเศร้าเกณฑ์สะก่อนฉันมารินเศร้าเกณฑ์สะก็ภาษาแม่โลกมันผู้มาพอโลกแก่โลกแก่นายกแก่กำนันกำนันขั้นเออโลกมาสุรานั้นเปบาเหล่าเด้อสุรานั้นเปบาเหล่าพอกินแล้วมาละฟันเตอปะเตือนมาลำใส่กระโปรงเคินเคินมาลำ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
หมอลำหอมจันทร์ดาวดวงเด่นค่ะ
หมอลำธีรวัฒน์เวรุวันครับ
มามื้อนี้ก็อยากฝากไว้ในเด้อสำหรับกาแฟเซิ้งคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
เซิงคอฟฟี่ กาแฟดีเพื่อสุขภาพ
จ้า ไม่มีน้ำตาล
บ่มีน้ำตาลดีครับ
เออ
แม่นอยู่
สำหรับผู้ที่มีโรค เป็นโรคความดัน
ความดัน
เบาหวาน
เบาหวาน
โรคเอ่อ ไขมันในเส้นเลือด
ครับแล้วผมชิมเบิ่งนี่ก็หอมหอมเด้
จั่งซี้
รสชาติดี
แม่น
หอมเงี้ยวเอาหอม
<laughs> แม่นอีหลี
อีหลี
เออ รสชาติดี ผู้ที่รักสุขภาพ
ครับฝากไว้กับพี่กับน้องทางบ้านนี่ด้วยครับ
ฝากไว้ ค่ะ
ครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้องอยาก บริโภคกาแฟแซ่บๆครับกาแฟเพื่อสุขภาพ
แม่น
ครับเป็นเบาหวานก็กินได้ครับ
กินได้
กินได้ครับผมเพราะว่าน้ำตาล
อ่า
ศูนย์เปอร์เซ็นต์
อันนี้บำรุงสายตาพร้อม
ครับ
บำรุงสายตา
ชะลอความแก่
แม่น แล้วก็เฮ็ดให้เราย่อยง่ายแล้วก็ถ่ายง่าย
ครับทายไง
ขับถ่ายง่าย
ขี่บ่ออกสองมือสามมือนี่กินนี่
แม่น ผิวพรรณก็ดี
หาหน้าที่ของน้ำรด
อืม ผิวพรรณก็ดี
เป่งปัง
เปล่งปลั่ง
สดชื่นแจ่มใส
แม่น เพราะว่ากินลงไปแล้วมันสิไปเพิ่มคอลลาเจน
ครับกะปีกระเป๋าฟังได้ซื้อแล้วครับกาแฟเซิงครับ กาแฟเซิง
<laughs> ผลิตภัณฑ์ดีๆค่ะ เพื่อสุขภาพมาแนะนำให้แฟนคลับแฟนหมอลำ
ครับ
ได้ดูแลสุขภาพกัน อันนี้ดี เพื่อสุขภาพนะคะ
ครับเป็นกาแฟสมุนไพรครับฝากไป
รสชาติเป็นไดรสชาติ
แซ่บครับหอมครับ
เออกลมกล่อมบ่เออ
รสชาติกลมกล่อมครับ
นั่นล่ะ ของดีบอกต่อ ให้พี่ให้น้องเฮาได้ลองซิมเบิ่งเด้อ
ครับฝากไว้ครับพี่น้องครับ
อยากสุขภาพดีลองเบิ่ง
เซิงกาแฟกาแฟเซิงครับ
กาแฟเซิ้ง
ฝากไว้กับพี่กับน้องนะครับ
คอฟฟี่ ค่ะ
โทรมาด่วนที่ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า สี่สี่ห้าห้า ศูนย์หกหนึ่ง เก้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ห้า และ ศูนย์เก้าเก้า สี่เจ็ดสี่ สี่สี่สี่ห้า เก็บเงินปลายทางส่งฟรีทั่วประเทศ
กระโปรงเคินเคินหางเครื่องใส่ก ระโปรงเคินเคินเอา มันคือบ่แม่นกระโปรงมัน กระโปรงสมัยใหม่ตีลา อีนางนี่เต้นน้ำข่อยมาแต่แต่ยี่สิบกว่าปีเดี๋ยวจะแม่นจอยหน่อยลงหน่อยลง
คอยว่าสิทวงคมนี่แหละคอยว่าเจ้าเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าบ่ดีวะ จอยจอย
เอาแม่นอีเลีย สิบ่ได้ขุนไม่ซะบอก เรียกคือเลี้ยงดีอยู่บ่ ห่างเครื่องเสกกระโปรงกันเออห่างเครื่องเสกกระโปรงกันอาไปยังทำเมยอายบ่หัวซา มามาเมใช้ยิงหลกใส่มามาเมใช้ยิงหลกใส่เวลาไปซัดทอกกับบ้านปั่นมึงหน้ายาซักษามือสิเสียไรยาซักษามือสิเสียไรบันอะไรมันมันมวนกันมา ฟอ นาเตยยศพัฒนานาเตยยศพัฒนาชีวิตชีวาเราช่างสุขแสนเสียงเบเสียงพินเสียงแคนเสียงเบเสียงปินเสียงแคนและโถใจแป๊ะแป๊ะกระเรื่องเต็มที่ทุกคนให้มีแต่ความสำราญจัดงานเจ้าภาพจัดงานจัดงานแล้วเจ้าภาพจัดงานขอเสียงทีมงานเจ้าภาพเนี่ยจ้าเจ้าภาพ ขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพด้วยวันนี้นะคะให้จัดการจัดงานกันมารำรำรวยๆเด้อจากน้องจากนุงมาเสียบสองฉลองงานเบิดเป็นแสนกับบ่ยานเบิดเป็นล้านกับบ่กลัว แม่จะได้เมื่อนี้แหบบ่แหบกับสีในเบื้องสู้เอ่อเต็มที่เด้อเลยเด้อ เกินหานมาแล้วสู่อย่างเดียว จัดงานจะภาพจัดงานจัดงานแล้วจะภาพจัดงานขอให้เบิกมันและสนุกสนานวันนี้เปิดบริการวันนี้เปิดบริการมารวมในงานละฟังโมลำลีผู้ชายผู้หญิงอย่ามัวละเลชายทำหญิงอย่ามัวละเลโอกเสด็จอาปันโอกเสด็จอาปันละบาลนักกะละมาเตอมาบวนนักกะละมาเตอประมวลปอนเป็นบ้องสารลวนขวดลวนกันละลวนควรลวนขวด ลวนกว่าละลวนควรลวนควรกินเหล้าแม่นมันนมาบ้าโลกสร้างยาเสนาพันรยาของเจ้าสีให้พันละเมียของเจ้าสีให้เศร้าตาไลเราจะขึ้นมาบ้านกันไปยาละกว่าเมียสีให้มาเด้อไอละมาเต้นตั้งพีจะหนีมานอนก็เด้อไอเด้อไอเด้อไอการเด้อไอ เออ บาจะไหนพี่นางสิพากันขอเพียงอย่างกะบาเด้อ แต่วันนี้แม่นแหบบ่แหบกระสูตายเลยเนาะเย่เนาะขึ้นหันมาเร็ว เกิดเป็นไก่ต้องชนเกิดเป็นคนต้องสู้ปะนะ อารมณ์นี้มากผัวเขาให้ก่อนสิลงกันละกันจ้า มักผัวเขาเสียงจากสาวลาวหมอแคนหมอแคนแล้วบ่ใส่เงินดอกใหญ่ <laughs> ขอบพระคุณค่ะ จากขอบพระคุณทีมงานเจ้าภาพคุณพี่ทุกท่านนะจ๊ะบ่ท่านในอ่านไล่ซื้อให้อยู่เลยเดี๋ยวถ่าจะเข้าเด้อเฝ้าน้ำพี่น้อง เห็นละใจฉันบางว่าไม่สักวันขอเพียง ให้ เราขอเพิ่นมาแมนผู้บ่าวเฮ้าพะนะว่าละหลงสิ้น เอละใจฉันบางว่างไหมสักวัน ขอเวลาให้ฉันให้ฉันบ้างได้ไหม แวะมาเยี่ยมเยือนให้เป็นกำลังใจ อย่าตัดเยื่อใยไปนับแล้วไม่มา โลกหน้าตาเรือพันยากักตัว พอทนหัวจึงไม่ยอมเป็นนา ให้ฉันบ้างขอเพียงบางเวลาหนึ่งเดือนละผ่านมาห่างสักคืนก็อยากดี เอาพี่ลำไยลุกขึ้นนะพี่ลำไยเด้อ เป็นยาพี่มาป่ามาปล่อยเป็นยาพี่มาป่ามาปล่อยไอ้น้องคอยจะไม่ได้สิพอทักไอ้บ่าเปมาอยากพาดาพวกคนจนหนุกได้ธรรมะโตตกกับผู้เดียวแดงสาวรักผัวเขาแสนเศร้ารวงใจ จะทำยังไงเมื่อมันเป็นละไปแล้ว แอบขโมยเขากินเหมือนแมวสิ้นวิแววไปยากได้มาค้างคืน เด็กเดินและฉันละนอนซบเซา ป่านนี้เขาคงกอดเมียกอดโลกรู้ดีว่าเราทำไม่ถูกแต่ความพันผูกนั้นมาอย่างฟังใจป้าดทีมงานน้องกัจจัง มาปล่อยดีใจน้ำแน่มาปล่อยดีใจน้ำแน่ได้มาแม่เพื่อได้ทำในเอิญยบันดาได้ดีนางพ้นนี่ยังจะประท่านตายทำบะเมเสลายหลับมองกันบาง วันวางนั้นมีบางไม่พี ให้ฉันมี สิทธิ์บางเป็นไรถึงอาเป็นน้อยก็ไม่แปลกใช่ไหมรักแรกพอใจเรียกว่าเมียเหมือนกัน ความสัมพันธ์และฉันยอมรวมตัว ให้ว่าชั่วรักผัวชาวบ้านตอนอดกระนอยู่อย่างทรมานลองบ่ได้ แม่น้อยก็ยังวันไม่รุ่นพนันได้เต้าลืมพูดสิบละ หัวใจบนยับนอนบาเวหัวใจบนบายามนอนบาเวโอเจเดวรวันเพิ่นบางเพิ่นบาสิมีบางบ่โนได้แต่รันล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 อได้แต่รันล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 ันเศร้าหน้าเศร้าหลังเศร้าถือขาข่อยซะ ได้แต่รันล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 อได้แต่รอรอแล้วรอแล้ว นอนรอผัวเขา มันเสีย กระโอมเย่ลองบ่ได้ลาว่อนไว้รุ่นอันจะเอาเรื่องหัวสิบแทนเด้อ <laughs> ฮะ เรามีสาม